ทำไม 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 พี่ตำรวจครับขึ้นมาเลยนะครับ รถเลี้ยวเข้ามาครับอยู่ในเลนผมแล้วรถคันนี้เขาปาดเข้ามาแล้วผมไม่ให้เขาเข้าเพราะว่าคันอื่นเขาก็ต่อกันมาทั้งนั้นผมก็เลยขับในเลนผมแล้วคันนี้เขาวิ่งลงจากรถมาทุบกระจกผม แล้วขับรถจะชนผมผมก็กลัว ก็เนี่ยชนท้ายผมนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับชนท้ายผม
แล้วหลังจากนั้นเป็น
หลังจากนั้นเขาก็ลงมาจะทำร้ายผมอีกพอดีพี่วินมอเตอร์ไซค์เขาช่วยผมห้ามไว้ผมก็เลยรอด
โอเค
ต้องขอความเห็นใจด้วยครับผม เจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้ แย่มากครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับผมครับ
ค่ะ เดี๋ยว ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย
ถ่ายอยู่ ถอยชนอีก ตึ้ม
นั่นเอาเลย
เอาเข้าไป ไปไม่ได้แล้วติด เรียบร้อย
จบ